ก็มาดูกันซิว่าก่อนที่จะใช้งานฟิลเตอร์เป็นยังไง นี่นะ ขาวจั๊วะ ส่วนอีกด้านเป็นสีดำอยู่แล้ว ดูไม่ออก ดูด้านขาวก็พอ แล้วดูซิว่า หลังจากเสร็จสิ้นวันนี้จะเป็นยังไง นี่คือค่าในห้องนะ ตอนนี้ก็ กำลังลองใช้งานจริงนะ โดยให้ภรรเมียใช้ ซึ่งจะเริ่มจริงๆประมาณบ่ายสองโมง แล้วก็ลองดูซิว่า มันจะใช้งานได้นานกี่ชั่วโมง แล้วฟีลลิ่งเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ มีลมออกมาใช่ไหม
อืมมัน
อ่า ลมออกบริเวณตรงไหน
ตรงจมูกด้านบน
อ่าลมมันจะออกมาตรงนั้น ซึ่งไม่ว่าจะขยับแน่นอะไรยังไง มันก็ยังพ่นออกมาตรงนั้น ซึ่งตัวนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ผมก็เจอเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าไหร่ แล้วผมใส่แว่นเป็นลักษณะแว่นตาว่ายน้ำเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้รับผลกระทบ นะ ลองมาดูซิว่าณตอนนี้ที่ค่า pm สองจุดห้า เนี่ย ประมาณ สองร้อย ปลายๆเลยที่เชียงใหม่ พอจบการใช้งาน จะได้กี่ชั่วโมง นะถึงแม้ว่าตอนนี้ในแอปจะโชว์ว่าแบตเตอรี่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เตือนเป็นระยะว่า ต้องชาร์จเพราะแบตใกล้หมด ซึ่งตรงนี้คือ defect ละแต่ผมไม่ซีเรียสนะ ถ้าของจริงแบตยังไม่เสื่อมก็ไม่เป็นไร แล้วมาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว ฟิลเตอร์ N เก้าสิบห้า ที่ขาวจั๊วเมื่อเช้า มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร หลังจากใช้งานไปตั้งแต่บ่ายสองโมงจนตอนนี้สี่ทุ่ม ผลสรุปออกมาเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรยังไงบ้าง สำหรับรุ่นนี้
ข้อดีนะก็ สามารถพูดจาได้ปกติ คุยกับคู่สนทนาคุยกับเพื่อนร่วมงานเขาก็ยังได้ยินเสียงเรา มันไม่ปิดกั้นเสียงมาก แล้วก็ยางนิ่มมันครอบแค่จมูกกับปากก็ทำให้สบาย มันไม่ต้องปิดไปทั้งหน้า มีน้ำหนักนิดหน่อย แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
แล้ว
หายใจสบายมาก
มันรู้สึกหนักหัวหรือว่ารู้สึกรัดแน่นเหมือนพวกหน้ากาก N เก้าสิบห้า ไหมที่ใช้ทางการแพทย์จริงๆอ่ะ อันขาวๆเนี่ย
ก็คล้ายๆแต่ว่าหน้ากากทางการแพทย์ ถ้าไม่มีกะสายที่ปรับระดับได้อะคือจะรัดแบบหน้ายับเลย
เออ
แน่นมากเออแต่อันเนี้ยมันปรับได้มันก็แล้วแต่เราจะปรับ อืม
แล้วตอนนี้เห็นว่าไม่ได้เปิดเครื่องแล้วคือแบตหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่แบตหมด
แล้วยังหายใจได้อยู่เหรอ
ก็หายใจได้
โดยที่ไม่ได้เปิดพัดลมเนี่ย
หายใจได้แต่ก็จะมีเหงื่อออกนิดหน่อย
แล้วข้อเสียที่เจอมีอะไรบ้างวันนี้
ลมเป่าขึ้นตา อันนี้คือทุกลมหายใจออก อ่ามันจะเป่าขึ้นด้านบน ก็คือสำหรับคนที่ตา
อ่า
sensitive ตาแห้งเนี่ยก็ จะรู้สึกอันนี้คือรู้สึกมากเออ
คือลองปรับแล้วใช่ไหม
ลองปรับแล้วลองปรับลองกดลองเปลี่ยนลองอะไรมันก็ยังยังเป่าขึ้นตาเอออยู่
ยังไงก็ขึ้น แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นที่การออกแบบแล้วเพราะว่าเจอเหมือนกัน
ไม่ไม่แน่ ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าหน้าเล็กหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่
อาจจะเกี่ยวกับ หน้าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือเปล่า
เพราะว่าอันอันนี้หน้าใหญ่เมื่อวานลองแล้วขึ้นเหมือนกันตอนแรกก็นึกว่าคิดไปเองพยายามคิดในแง่ดีปรากฏว่าไม่ใช่เป็นลมขึ้นไปข้างบนเหมือนกันแล้วเรื่องพัดลมระดับโลกับไฮเนี่ยเป็นยังไง
อ่า อ่า เออ ดีทั้งคู่เลย คือถึงแม้จะเปิดโลก็หายใจได้เปิดไฮก็ยิ่งหายใจได้ดีเลย
อ่า
เสียงพัดลมก็ไม่ได้ดังมาก ไม่ได้รบกวน การใช้ชีวิตอะไร
โอเคเมื่อกี้เท่าที่ดูสรุปแล้วเนี่ยใช้งานได้ประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมง ลองคำนวณนะตั้งแต่บ่ายสองโดยเปิดทั้งโลและก็ไฮสลับกัน
อ่าฮะ สลับกันใช่
ซึ่งถือว่านานละ ถ้าเป็นหน้ากาก
อืม
ไฟฟ้าทั่วๆไปจะประมาณสี่ชั่วโมง
แต่ไม่ได้เปิดไฟเลยนะ
ใช่
อ่ามีแค่แค่พัดลมโลกับไฮแค่นั้นเองเออ
อ่าอันนี้ที่เช็คดูถ้าทั่วไปเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยเต็มที่ละอันนี้ถือว่าอึดมากกว่าทั่วไป นะแล้วถ้าสมมติว่าโลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะนานกว่านั้นแต่ได้มาถึง หกจุดห้า ชั่วโมงก็ถือว่าเยี่ยมยอดละ โอเคถ้างั้นก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวลองมาดูฟิลเตอร์แป๊บนึงแกะดูสดๆเลย อ้าว
เอ้าอ๋อ
หล่นอยู่ตรงไหน นี่คือฟิลเตอร์ ก็ ยังขาวจั๊วะอยู่นะ
ไม่วันนี้ค่ามันไม่ได้รุนแรงมากเออ
อืมยังขาวจั๊วะอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ได้สามวันตามที่คำนวณไว้ เพราะช่วงเย็นมันข้ามลดเหลือประมาณร้อยนิดๆอะ
อ่า
นะถือว่าดีขึ้น แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ โอเคจบ